ครับโอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเอา
เอาไม่แล้วค่ะ
จ้าจ้า ครับพี่ก่อน
ให้พี่ก่อน
ใช่ใช่ใช่
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณ
ครับขอบคุณครับ
ท่านอาจารย์ชัชชาตินะคะแล้วก็ทีมงานที่วันนี้ต้องบอกว่าให้เกียรติสภาองค์กรผู้บริโภค การพบกันของ ทั้งสองส่วนเนี่ยก็อาจารย์ก็มีโอกาสได้รับฟัง ปัญหาของผู้บริโภคนะคะว่าขณะนี้คนกรุงเทพจริงๆแล้วเนี่ยมีความยากลำบากในการใช้บริการรถไฟฟ้าแล้วก็ต้องตัดสินใจแล้วตัดสินใจอีกกว่าจะใช้รถไฟฟ้าได้ในแต่ละครั้งเพราะว่าปัญหาเรื่องราคาแพงแล้วก็สภาได้ยื่นข้อเสนอให้อาจารย์ไป ห้าประเด็นนะคะหนึ่งก็คือว่าขอให้อาจารย์ยกเลิกฮอตฟิกซ์ห้าสิบเก้าบาทเพราะอันนี้เนี่ยจะทำให้เกิดเพดานราคาสูงสุดที่ทำให้ ราคารถไฟฟ้าเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนขึ้นได้ทุกวันนะฮะถึงแม้ว่าเราจะใช้บริการอยู่ปัจจุบันเนี่ยจริงๆก็ห้าสิบเก้าบาทแต่ว่าการทำให้ประกาศเป็นราคาตลอดสายเนี่ยส่งผลต่อเรียกว่า ราคาสูงสุดของรถไฟฟ้าซึ่งอาจจะทำให้ส่งผลต่อการเข้าถึงบริการของผู้บริโภคนะคะประเด็นที่สองเราเห็นด้วยที่จะเก็บในส่วน คูคตเข้ามายังห้าแยกลาดพร้าวสิบห้าบาทซึ่งอันนี้คงเห็นตรงกันนะคะ ส่วนที่สองเนี่ยนอกเหนือจากให้ยกเลิกไอ้ฮอตฟิกซ์ห้าสิบเก้าบาทแล้วเนี่ยขอให้กทมเนี่ยใช้ราคาที่สี่สิบสี่บาทตลอดสายเพื่อคุ้มครองบริษัท บี ที เอส ด้วยที่มีราคาสัมปทานอยู่ที่สี่สิบสี่บาทนะคะแต่ว่าทั้งคูคตก็จ่ายสิบห้าบาทเข้ามาแต่ว่าตลอดเส้นทั้งสองฝั่งโดยรวมสายสีเขียวเนี่ยไม่ไม่ควรเกินสี่สิบสี่บาทเพื่อเป็นต้นแบบให้กับสายอื่นๆที่ทางพวกเราเองก็มีหน้าที่ที่จะไปผลักดันด้วยนะคะเพื่อที่ทำให้การรถไฟฟ้าเนี่ย เรียกว่าเป็นมิตรหรือว่า ผู้บริโภคสามารถที่จะขึ้นได้ส่วนที่สามเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องการแก้ไขสัญญา ที่เดินรถที่เกินเลยปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า นะคะที่ ไม่ใช่เรื่องของอาจารย์ชัชชาติเลยแต่อาจารย์ชัชชาติต้องมาช่วยแก้ปัญหาเนี่ยก็คือการที่ทำสัญญาสัมปทาน เดิมซึ่งหมดในปี เจ็ดสอง แต่คุณไปจ้างเดินรถเกินเลยสัญญาสัมปทานหลักไปจนถึงปี แปดห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้คิดว่า ก็เราก็ได้นำเรียนท่านอาจารย์ชัชชาตินะคะว่าขอให้หาทาง แก้ปัญหาในส่วนนี้แล้วก็ถ้ายกเลิกการเดินรถที่เกินเลยสัญญาสัมปทานได้เนี่ยก็จะทำให้มีโอกาสในการที่ทำให้สัญญาสัมปทานที่หรือการดำเนินการหลังหมดสัญญาสัมปทานเนี่ยผู้บริโภคก็น่าจะมีราคาที่เป็นมิตรมากขึ้นแล้วก็ เราสนับสนุนกรุงเทพมหานครนะคะในการที่ไม่ต่อสัญญาสัมปทานแล้วก็ใช้วิธีการไม่ว่าจะเป็นการประมูล จ้างบริการเดินรถหรือทำสัญญาเรียกว่า พี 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 กับเอกชนอะไรต่างๆเนี่ยโดยที่แยกเป็นสอง สัญญาก็คือสัญญาให้บริการกับสัญญาหาประโยชน์นะฮะแยกเป็นสองสัญญาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้นำเรียนข้อมูลให้ท่านอาจารย์ชัชชาติไปแล้วก็เสนอว่าหลังหมดสัญญาสัมปทานเนี่ยขอให้ใช้ราคา ยี่สิบห้า บาทซึ่งสภาองค์กรผู้บริโภคเรามั่นใจว่าเป็นราคาที่ทำได้จริงแต่ว่าราคาก่อนสัญญาสัมปทานเนี่ยก็อยากให้ คุ้มครองบริษัท บี ที เอส โดยใช้ราคา สี่สิบสี่ บาทค่ะซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ชัชชาติและทีมนะคะอาจารย์ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอขอขอชี้แจงอธิบายก่อนขอบคุณทางสภาองค์กรผู้บริโภคนะผมก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่จะได้มาคุยกันผมว่าประเด็นแรกที่ทางสภากังวลเรื่องห้าสิบเก้าบาทกับสี่สิบสี่บาทนี่เป็นระยะสั้นนะคือช่วงก่อนที่จะหมดสัญญาสัมปทานมันมีส่วนสองต่อขยายสองที่เราไม่ยังไม่ได้เก็บเงินอยู่ส่วนไข่แดงเนี่ยไงก็สี่สิบสี่บาทอยู่แล้วคือแม็กซิมัม ก็เดี๋ยวลองทำตัวเลขให้ดูครับว่าถ้าเรากรอบอยู่สี่สิบสี่บาทเราต้องชดเชยเงินเท่าไหร่ถ้าเกิดห้าสิบเก้าบาททางกทมต้องชดเชยเงินเท่าไหร่มันก็คงเป็นวิทยาศาสตร์เดี๋ยวตัวเลขมาให้ทางสภาดูอีกทีหนึ่งนะเพราะเราเราคิดว่าถ้าเกิดผมว่าเรากำหนดไว้สี่สิบสี่บาทสูงสุดเนี่ยมันคือวงเงินในไข่แดงที่ทางเอกชนเขาได้สัญญาสัมปทานอยู่นี่ถ้าเกิดออกมาข้างนอกหนึ่งกับสองเนี่ยถ้าวิ่งข้างในเต็มแล้วเนี่ยหมายว่าหนึ่งกับสองจะไม่ได้เงินเลย เพราะมันสูงสุดอยู่ที่สี่สิบสี่ก็เดี๋ยวนี้ต้องทำตัวเลขมาให้ทางพี่สาลีดูว่าเป็นยังไงครับอันที่สองคือคล้ายๆกันก็คือใช้สูงสุดสี่สิบสี่บาทก็คือแนวคิดเดียวกันเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูว่าสายอื่นเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะต้องมีเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเราเสนอส่วนต่อขยายที่ยังไม่ได้เก็บเงินอยู่นี้เป็นราคาเท่าไหร่แต่เดี๋ยวมาชี้แจงนะครับอันนี้ที่ท่านที่ที่ทางสภาพูดพูดอีกอันหนึ่งคือการเอาตั๋วเดินกลับคืนมาของบี
อ่าขออภัยลืม
ที เอส ครับ
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ค่ะ
อ๋อครับ ก็จริงแล้วก็มีทั้งตั๋วเดินกับตั๋วนักเรียนนะแต่นี่คงเป็นเรื่องที่ต้องไปเจรจากับทาง
ค่ะ
บี ที เอส ต่อไปครับเปิดเผยสัญญาการจ้างเดินรถเจ็ดสองถึงแปดห้า จริงแล้วในสัญญาก็จะว่ามีข้อตกลงห้ามเปิดเผยสัญญานี้แต่เดี๋ยวไปดูว่าเรากทมมีสิทธิ์จะเปิดเผยไหมตอนนี้สัญญาได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเพื่อให้เกิดความโปร่งใสนะครับแล้วก็แก้ไขสัญญาให้สิ้นสุดเจ็ดสองพร้อมสัมปทาน อันนี้ก็คือเงื่อนไขสัญญาใหญ่ที่คือปัญหาหลักที่สุดตอนนี้ ที่ที่ค้ำเราอยู่เนี่ยคือการจ้างเดินรถเจ็ดสองถึงแปดห้าซึ่งเซ็นสัญญาไปแล้วนะเซ็นสัญญาล่วงหน้าไปนานแล้วครับซึ่งนี้มันมีค่าใช้จ่ายที่ เรามองเนี่ยค่อนข้างสูงหลักอยู่ประมาณหมื่นกว่าล้านอ่ะต่อปีใช่หมื่นเท่าไหร่นะ ประมาณหมื่นกว่าล้านต่อปีอ่ะซึ่งตรงนี้มันเป็นกรอบค้ำคอเราอยู่ มันทำให้เราขยับตัวยากครับสัญญาที่เป็นตัวสำคัญที่ทางสภาดูว่าทำยังไงให้สัญญาตรงนี้ไม่ต้องไปถึงแปดห้าเอาหมดแค่เจ็ดสองได้ไหมพอเจ็ดสองทุกอย่างกลับคืนเป็นของเรา เราประมูลแข่งขันกันเลยให้หลายๆเจ้ามาแข่งขันเพื่อให้ได้ราคาที่เป็นธรรมเนี่ยแต่นี่ก็อย่างที่เรียนว่ามันติดตัวที่เซ็นไปแล้วคือสองแสนห้าว่าเราทำอะไรอยู่ตรงนี้อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องหาทางดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็สุดท้ายเปิดเผยร่างสัญญาสัมปทานของกทมที่กำหนดราคาหกสิบห้าบาทอันนี้ก็มีสัญญามาแล้วเดี๋ยวจะดูขั้นตอนในการเปิดอีกทีนึงคือสัญญาพวกนี้มันมีเอกสารแนบ เยอะมากเดี๋ยวดูว่าตรงนี้เขามีเงื่อนไขอะไรนะแต่ว่าจริงแล้วผมว่าสัญญาปีถึงปีศูนย์สองเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญมากละเพราะว่าจริงแล้วเราเราดูแค่เจ็ดสองก่อนเป็นหลัก ไอ้ที่จะใช้สัญญาถึงศูนย์สองนี่คงคงไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายละครับก็รับข้อเสนอทุกอย่างไปครับแล้วทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ครับเดี๋ยวเรามีตัวเลขเข้ามานำเสนอก็ต้องขอบคุณสภาองค์กรผู้บริโภคว่าเป็นเป็นจุดที่ดีฮะทำให้เราสามารถมีจุดที่เราสามารถคุยกับตัวแทนผู้บริโภคได้ แล้วต้องเรียนว่าผู้บริโภคเมื่อกี้เรียนท่านที่สาลีไปแล้วว่าผู้บริโภคเนี่ยมีทั้งคนที่ใช้แล้วก็ไม่ใช้ บี ที เอส แล้วเวลาดูเนี่ยก็ต้องดูให้สมดุลคือว่าคือเราไม่สามารถเอาเงินของผู้บริโภคที่ไม่ได้ใช้ บี ที เอส มา subsidize หรือมามาจ่ายให้กับคนใช้ บี ที เอส ได้ นั้นก็ต้องเรียนข้อมูลให้ทางสภาทราบด้วยว่าเราสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราใช้ราคานี้กทมต้องเอาเงินไปช่วยเท่าไหร่ และเงินส่วนนี้มันผู้บริโภคกลุ่มอื่นก็จะมีปัญหาอะไรไหมผมว่าเราคุยกันด้วยหลักการก็น่าจะอธิบายกันได้ก็เดี๋ยวคุยกันเรื่อยๆผมว่าคิดว่า ภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยทางอาจารย์ธงทองคงมีข้อสรุปที่ ที เค ไอ เค ที นะเดี๋ยวเราคงมาเรียนศึกษากับทางทางสภาต่อเนื่องครับ
ค่ะ
โอเค
และในหลักการ สี่สิบสี่ บาทที่สภาองค์กรผู้บริโภคเสนอนี่ทางกทมเห็นด้วยแล้วใช่ไหมคะ
เอายังครับต้องรับไปพิจารณาแต่ว่า ก็ผมว่าคือถ้าจะทำอ่ะก็ทำได้แต่ว่าต้องเอาเงินไปไปใช้ว่าสี่สี่บาทเนี่ยคือไข่แดงถูกไหมไข่แดงเนี่ยยังไงเราไม่ได้เงินอยู่แล้วแต่หนึ่งกับสองเนี่ยเราต้องจ้างเขาเดินรถ แล้วถ้าเกิดเราเก็บค่าโดยสารไม่พอเนี่ยไอ้เดินรถหนึ่งสองเนี่ยเราต้องเอาเงินไปชดเชยเขาไงปัจจุบันก็ตั้งงบประมาณชดเชยอยู่แล้วนะ หนึ่งหนึ่งน่าจะห้าร้อยล้านอะไรเงี้ยประมาณ
ส่วนลบแบบหนึ่งเราเก็บสิบห้าบาท
เอ่อเพราะหนึ่งเนี่ยเราเก็บสิบห้าบาทอยู่สองเราไม่เก็บหนึ่งกับสองปัจจุบันก็ต้องเอาเงิน ไปชดเชยให้อยู่ตั้งงบประมาณรายปีไปชดเชยให้อยู่ซึ่งเงินตรงนี้ก็หมายว่าเงินของคนที่ไม่ได้ใช้ บี ที เอส ก็ต้องไปช่วย ชดเชยตรงนี้ด้วยไงแต่ถ้าเกิดเราเก็บสี่สิบบาทปุ๊บเนี่ยผมว่าตัวเลขนี้อาจจะสูงขึ้นเดี๋ยวขออนุญาตไปคำนวณแล้วเดี๋ยวมาเสนออีกทีหนึ่งแต่เราเชื่อว่าถ้าเกิดเก็บห้าสิบเก้าบาทแม็กซิมัมนะก็คือเท่าเดิมสูงสุดไม่ต่างจากเดิม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มันอาจจะทำให้เราชดเชยตรงนี้น้อยลงครับแต่ว่าเราก็เดี๋ยวลองคำนวณดูว่าถ้าสี่สี่ตามที่สภาเสนอ เราต้องชดเชยเท่าไหร่ เอาจากตัวเลขปัจจุบันนั้นปัจจุบันเรามี โอ ดี อยู่คือเรามีว่าคนขึ้นจากนี้ ลงสถานีนี้กี่คนอันนี้เราสามารถคำนวณค่าใช้จ่ายเออรายได้ตามแนวคิดสูตรสี่สี่หรือห้าสิบเก้าได้
หมายความว่าเราก็จะทบทวนก่อนว่าทั้งหมดมันยังไง
อันนี้ยังไม่ประกาศสรุปอันนี้ห้าสิบเก้าจริงๆแล้วเราคุยกับ
ค่ะ
ที ดี ไอ ก็เสนอมาคือเอาเอาสูงสุดปัจจุบันสี่สี่บวกสิบห้านะแต่ทางสภาบอกว่าอยากให้เป็นสี่สี่แต่ว่าตรงกลาง ซึ่งก็เป็นแนวคิดที่เดี๋ยวเรารับมาพิจารณาครับแต่ว่ายังไม่ได้สรุปนะว่าสรุปจะเอาสี่สิบสี่หรือห้าสิบเก้าแต่ก็ยินดีรับฟังทุกความเห็นครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดทางกทมจำเป็นต้อง ห้าสิบเก้า จริงๆ ทางสภาองค์กรบริโภคคิดไงคะ
เดี๋ยวคงต้องมีตัวเลขให้ท่านก่อนนะแล้วเดี๋ยวคงต้องต้องดูตัวเลข
คือคือเราเราก็คิดว่าต้องต้องใช้ข้อมูลนะอาจารย์
ครับใช่ครับใช่ครับทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์นะ
นะฮะใช้ใช้ข้อมูล ฮะ
ครับครับ
ค่ะแล้วก็แต่ว่า ตัวต้องต้องเรียนว่าเวลาเราคิดเรื่องโดยสารรถโดยสารสาธารณะหรือรถไฟฟ้าเนี่ยเราจะคิดตามราคาที่เราลงทุนไม่ได้คือทั่วโลกเนี่ยไม่มีใครใช้ราคาลงทุนจริงมากำหนดราคาให้ผู้บริโภคจ่าย
ครับ
นะฮะไม่งั้นเยอรมันคงทำไม่ได้สามร้อยสามสิบบาทต่อเดือนถูกไหมฮะก็รัฐบาลก็อุดหนุนทั้งนั้นเพราะนั้นเราคิดว่ากทมจะอุดหนุนหรือ
ครับครับ
รัฐบาลจะอุดหนุนอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการท่ามกลาง
ครับ ครับ
วิกฤตของผู้บริโภคในปัจจุบันไม่ว่าน้ำมันแพงที่เราก็อยากลดการใช้รถส่วนตัว เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรต่ออะไรเนี่ยที่มันก็เป็นต้นทุนทั้งหมดในเรื่องของการรักษาพยาบาลเพราะฉะนั้นเราอาจจะลดต้นทุนในเรื่องอื่นเพื่อมาสนับสนุนเรื่องการเดินทางของคนซึ่งนี้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลและเราคิดว่าเราก็อยากเห็นกทม
ครับ
คิดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของคนในส่วนนี้ด้วยค่ะ
ดีครับ ก็เดี๋ยวต้องฝากสภาด้วยว่าช่วยให้รัฐบาลสนับสนุนเรื่องค่าโครงสร้างด้วย
อ่า
ทางสภาไงช่วยหน่อยบอกหน่อยเพราะ concept นี้คือให้ไอ้ค่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยจริงแล้วถ้าเกิดรัฐบาลสนับสนุนไปเนี่ยกทมก็จะ
สบาย
สบายขึ้นก็ต้องฝากทางพี่สาลี
ขอบคุณค่ะ
นี่เราขอเอาคืนบ้างให้พี่เขาช่วยเราบ้างครับ
อาจารย์คะ อาจารย์คะทุกวันนี้คือเรามองแต่เรื่องค่าโดยสารนะคะแต่ว่าหนี้ที่เดินรถอยู่ทุกวันนี้ดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้นทุกวัน
ได้ค่ะ
นี่ไง
เราจะแก้ยังไงอะคะ
ก็คือต้องคือดอกเบี้ยมีสองส่วนใช่ไหมดอกเบี้ยที่ค้างเอกชนกับดอกเบี้ยที่ค้างภาครัฐภาครัฐคืองานโยธาอันนี้ต้องดำเนินการหาแต่ก่อนที่เราจะจ้าง จะจ้างไอ้จะจ่ายสิ่งที่ค้างอยู่ต้องเอาให้ชัดเจนก่อนว่าหนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นหนี้ที่ถูกต้องมีที่มาที่ไปมีการอนุมัติที่ถูกต้องก่อนถูกไหมอยู่ดีเรารีบไปจ่ายหนี้เลยเนี่ยต้องดูว่าเออมีการอนุมัติอย่างแล้วผมว่าตอนนี้เรามีสภาที่มาจากการเลือกตั้งแล้วจะจ่ายหนี้เป็นหมื่นล้านต้องให้สภารับรู้ด้วยเพราะตอนนี้สภาเขาคงตั้งกรรมการวิสามัญพิจารณาเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเราคงแต่อย่างที่บอกว่าช่วงเวลาเดือนนึงเนี่ยดอกเบี้ยกับที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากแต่ต้องให้รอบคอบ ผมว่าคงแบ่งหนี้เป็นสองส่วนนะหนี้ของรัฐบาล อันนี้เราไม่ค่อยหนักใจมากนะเพราะว่าจริงแล้วมันมี grace period อยู่แต่ว่าหนี้ของเอกชนเนี่ยคงต้องดูที่มาที่ไป แล้วก็ถ้าจะเป็นถ้าตามกฎหมายต้องจ่ายก็ต้องจ่ายแหละเดี๋ยวก็ต้องหาวิธีแต่ว่าจะหาแหล่งเงินกู้ยังไง เพราะแนวคิดแต่เดิมเนี่ยคือให้เอกชนที่เอาสัมปทานยาวมาช่วยจ่ายหนี้ให้ แต่เราก็มองว่าเอกชนเนี่ยต้นทุนดอกเบี้ยเขาสูงกว่าภาครัฐ เพราะจริงแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยรัฐหรือกทมหาเงินกู้จากรัฐบาลที่ดอกเบี้ยถูกจ่าย อาจจะคุ้มกว่าที่ให้เอกชนซึ่งมีต้นทุนดอกเบี้ยสูงมาจ่ายแทน เพราะสุดท้ายเขาก็ชาร์จกลับไปที่เราอยู่ดีประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นวิธีการจ่ายต้องคิดให้รอบคอบเหมือนกันเดี๋ยวอาจารย์เกษราจะเป็นช่วยคิดให้เพราะว่าท่านเป็นเรื่องการเงินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีที่ปรึกษาเกษราก็จะดูเรื่องการเงินดูเรื่องแซที่ให้เราครับ โอเคนะครับ
อาจารย์ค่ะความเป็นไปได้ในการแก้ไขสัญญาการจ้างเดินรถ เจ็ดสองแปดห้า ค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องคุยฮะแต่ว่าอย่างที่เรียนว่าเราพูดฝั่งเดียวไม่ได้หรอกก็ต้องคุยกับทางเอกชน นะครับ
เออเออเออ
โอเค
โอเคครับท่านท่านท่านครับ
ขอบคุณนะครับแต่ว่าต้องยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะยุติธรรมกับเอกชนด้วยยุติธรรมกับประชาชนด้วย
ท่าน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 
ครับ ครับผม
ขอบคุณนะ
ครับผมพี่ประชัยว่าไง
ผมขอรบกวน
โอเค
อีกอย่างคือขอความกรุณาท่าน
โอเคครับ
ยกเลิกพรกฉุกเฉินเพราะเพราะเพราะมันจะนำไปสู่
ครับ เฮ้ยผมไม่ได้เป็นคนประกาศนะพี่
คือถือว่าท่านประสบความสำเร็จ
ครับ
ด้านการเสนอให้ผับบาร์ตีสองแล้วก็ถอดแมสได้บ้าง
ครับ
แล้วก็
โอเคครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเสนอความเห็นไปนะครับ
แล้ว แล้วตอนนี้มันเป็นถ้าถ้าฉุกเฉินยังมีอยู่การเรียกร้องการเสนอแนะชุมนุมของผู้บริโภคก็ลำบาก
ครับ
เพราะว่า
ให้พี่
ก็ให้ท่านอะไร
นะครับว่า
ก็เลย
อันนี้ก็เป็นรับข้อเสนอนะครับจากพี่วันชัยนะโอเคครับ
คือถ้าเกิดท่านเสนอรัฐบาลเขาก็ต้องเชื่อฟังท่าน
โอ้ไม่จริง
จริงเพราะว่า
ได้ครับเดี๋ยวลองดูครับพี่
เพราะว่าไอ้ผับบาร์ตีสองก็ได้
ไม่ใช่นั่นเขาเป็นสบคใหญ่ไม่ใช่ผมครับ
เออเอาตัวอย่างตัวอย่าง
นี่กทมค่ะก
แล้วก็ไอ้
โอเค
ทมค่ะ
ผับบาร์พวกนี้ก็
ขอบคุณนะครับได้ครับเอาพี่ช่วย
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เรื่องสุดท้ายเรื่องพรกฉุกเฉินถ้าเลิกวันนี้ได้ ท่านอยู่ในหัวใจของประชาชน
พี่วันหลังกระดาษแผ่นเล็กก็ได้ กระดาษโลกร้อนขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อันนี้ว่า ว่าว่า อันนี้ท่าน
ขอบคุณนะครับขออนุญาตนะพี่ ขอบคุณนะพี่ อันนี้ก็คือเป็นเพื่อนร่วมสมัครมาด้วยกันขอบคุณนะอาจารย์ขอบคุณนะ ขออนุญาตนะ
อยากได้เอกสารชัดๆนะห้าข้อ
ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะและอันนี้ก็คือเป็น หลังจากที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะได้หารือกับทางสภาองค์กรผู้ผู้บริโภคแล้วนะคะซึ่งทางผู้ว่ากทมนะคะก็ได้มีการรับในทุกส่วนของข้อเสนอนะคะเพื่อที่จะนำไปพิจารณาดูแลในเรื่องของสัญญาสัมปทานรวมถึงค่าโดยสารให้กับประชาชนที่ต้องใช้บริการในส่วนของรถไฟฟ้าด้วยนะคะซึ่งทุกอย่างนะคะทางผู้ว่ากทมก็บอกนะคะว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์นะคะสามารถสามารถ ชี้แจงได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะ อธิบายให้ทุกฝ่ายได้เกิดความเข้าใจนะคะและนี่ก่อนที่ผู้ว่าจะกลับนะคะก็มีการขอถ่ายรูปจาก ภาคส่วนต่างๆนะคะรวมถึงประชาชนที่มาประชุมกันในเรื่องของสภาองค์กรเพื่อผู้บริโภคในวันนี้ด้วยนะคะ
ได้ได้ โอเคได้ครับ ขออนุญาตนะครับ
คุณตำรวจอย่างดี ยิงยิงเข้ามา ศูนย์แปดหนึ่ง นี่เห็นไหมโอ้โหแฟนอาจารย์ตั้งนั้น
ค่ะยังไงฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดไลค์กดแชร์แฟนเพจสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น นะคะถ้ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องค่าโดยสารหรือว่าอย่างไรนะคะทางเราจะมีการรายงานกลับไปให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะยังไงช่วงนี้ดิฉันสวัสดี